แกงเห็ด ใส่หมูสับใส่แคบหมูนะคะ อาหารเช้าของยายน้องวันนี้ เห็ดสวยมากเลยวันนี้ สวยมาก แคบหมูก็นิ่มๆเลยนะคะวันนี้ แกงยอนะคะเพื่อนๆจ๋า อาหารพื้นบ้าน เผ็ดอ่อนๆ ใบแมงลักหอมๆ เผ็ดนิดหน่อย ว่าสิบ่ให้เผ็ดกับเผ็ด ยายน้องทำแกงบ้านๆแล้วยายน้องอร่อยนะคะ ลมแรงมาก สะอ่อนเห็ด เห็ดอ่อนๆ เมนูเห็ดที่ยายน้องชอบเฮ็ดกะเอามาแกงบ้านๆแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ อร่อย ตักข้าวเยอะ อร่อยมาก ถูกปาก แกงเห็ดใส่หมูสับ ใส่แคบหมู หมูสับ นี่แคบหมูนะ แคบหมูเปื่อยๆ ใบแมงลัก ถูกใจค่ะกับข้าวยอ แซ่บแน่นอน ขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปยายน้องจนจบอะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ปังๆ เลิฟๆ นะคะ